ไปแอ่วเกาะจ๊างกันดีกว่า ก่อนที่เฮาจะออกไปแอ่วตังใด เฮาก็จะต้องล็อกบ้านให้ดีๆเด้อสู่เขา ปิดประตูหน้าต่าง ปิดปั๊มน้ำถอดปลั๊กทุกอย่างเด้อสู่เขา จะไปลืมเด็ดขาดเด้อสู่เขา เพราะอั้นสู่จะแอ่วบ่ม่วน ไปแอ่วเกาะจ๊างนี่เฮาขับรถไป การเดินทางมันก็ไกลอยู่ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง โล จะได้เฮาก็จะต้องเติมกาแฟไปแหมสักหน่อย กันไข้หลับ เส้นทางที่เฮาใช้เดินทางก็คือสายเส้นบ้านบึงเมืองแกลง วิ่งยาวสะดวก ก่อนจะวิ่งยาวแวะกินเย็นตาโฟต้มยำทะเล ร้านเจ้าดังบ้านบึง ร้านเจ๊ตุ๊กบ้านบึง ถ้าสู่เขาได้ก่ายสู่ลองพอเด้ออย่างเหมาะเด้อ แล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ จนถึงเมืองจันทน์แวะกินข้าวตอนสักกำ ถึงจันทบุรีแล้วแวะกินข้าวร้านเรือลำพูนสักกำ เปิ้นว่าร้านนี้เป็นร้านดัง ไผมาเมืองจันทบุรีต้องแวะ เฮาก็เดินเข้าร้าน บรรยากาศร้านก็ดี มีแม่น้ำไหลผ่าน ว่าแล้วเฮาก็เดินเข้าไปโต๊ะก่อน ร้านนี้นะควรจะต้องมาก่อน สิบเอ็ดโมงเด้อสู่เขา ถ้าสู่เขามาหลัง สิบเอ็ดโมงแล้วโต๊ะมันจะเต็ม สู่เขาก็จะต้องนั่งรอสักกำ แต่เฮามาก่อน สิบเอ็ดโมงเฮาก็เลยมีโต๊ะนั่ง บรรยากาศร้านก็มีแม่น้ำไหลผ่าน เฮาก็เอาภาพมาฝากสู่เขา นั่งกินข้าวตอนไปชมบรรยากาศน้ำไหลผ่านไป กับข้าวมาแล้ว เฮาขออนุญาตกินข้าวก่อนเน้อ ข้าวตอนสู่เขา ตามคลิปนี้เลยเมนูที่เฮาสั่งเป็นซิกเนเจอร์ของร้านตัวละ เออ ขออนุญาตกินข้าวตอนกันเด้อ มื้อนี้ละ หลังจากกินข้าวตอนเสร็จแล้วก็มุ่งหน้าไปตราดสู่เขาเพราะละฝนตกหนักขนาด แล้วเฮาก็มาถึงท่าเรือเกาะช้างเฟอร์รี่แล้ว เฮาก็ซื้อตั๋วลงเรือ ก้าตั๋วลงเรือก้ารถข้ามฟากนี่ประมาณร้อยซาวเด้อ แล้วก็บวกค่าคนตวยคนละแปดสิบบาทต่อหัว ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาที เรือจะออกทุกชั่วโมงเด้อสู่เขา เริ่มตั้งแต่หกโมงครึ่ง หลังจากเฮาลงเรือแล้ว เฮาก็ขับรถมาที่ที่พักที่เฮาจองไว้ งวดนี้เฮามาที่โรงแรมเวนาบูติก ขับมาเรื่อยๆ เฮาก็ถึงที่พักแล้วเฮาก็เช็คอินเข้าพัก จากนั้นก็เข้าไปรีวิวห้องพัก
อื
เปิดห้องมาก็เจอเตียงนอนใหญ่ๆ
ม โอเค
เหมาะอยู่ เตียงถ้าจะนุ่มอยู่เด้อสู่เขา เฮาจะถ่ายให้สู่เขาได้ดู บรรยากาศห้องโดยรวมถือว่าโอเค สะอาดเรียบร้อยแล้ว มีตู้เย็น เฮาขอเปิดดูตู้เย็นสักกำว่าเปิ้นมีอะหยังฮื้อเฮาพ่อง เปิดมามันก็จะมีน้ำสองขวดน้ำอัดลม
มีน้ำสองขวด
เปิ้นว่าน้ำเปล่านี่ฟรีนะ
น้ำอัดลม
แต่น้ำอัดลมนี่เสี่ยงตังเด้อ มีกาน้ำฮ้อนชากาแฟฮื้อพร้อม ห้องที่เฮาจองนี่มันดีอย่าง
โอ้ ห้องนี้ ชื่ออะไร
ห้องนี่มันติดทะเลเลย บรรยากาศนี่เปิดเจ้ามานี่สู่เขาถ้าจะงามอยู่
ห้องติดทะเลเลย สบายมาก
ห้องนี่เฮาจองไว้หนึ่งเดือนล่วงหน้านะ กว่าจะได้นะ บ่อั้นถ้าจะบ่ได้ละ จากนั้นเฮาก็รีวิวไปเรื่อยๆกระติกน้ำนี่ของเฮานะ
มี มีถังน้ำเต็มมาเอง
เอามาคนเดียวบ่ใจ้ของโรงแรมเด้อ
เราก็มาดูห้องน้ำ
มาดูห้องน้ำก่อนว่า
โอ
มั้นสะอาดก่อ ก่อนเข้าห้องน้ำหนูมันจะมีราวแขวนเสื้อผ้านี่นะ บรรยากาศห้องน้ำสู่เขา
อืม
เหมาะอยู่ ตามภาพเลยสะอาด ส่อง
โอเค
จะหันคนถ่ายรอๆเนี่ยคนหนึ่ง สู่เขา ดูอ่างล้างหน้า ฝักบัว โถขี้ เหมาะอยู่ สะอาดอยู่ น่า
อืม
สักประมาณหกโมงครึ่งเฮาก็ตื่นละ อยากรู้ว่าภาพบรรยากาศเมื่อเจ๊าของชายทะเล มันจะงามก่อว่าไป มันก็งามเด้อสู่เขา ว่าไปห้องเฮาก็ติดร้านอาหารของโรงแรม ระหว่างรอกินข้าว เพราะว่าเปิ้นจะเริ่มเจ็ดโมง แต่เฮาตื่นหกโมงครึ่ง เหลือเวลาครึ่งชั่วโมง ก็เลยเดินมาดูบรรยากาศ เฮาขออนุญาตเปิ้นถ่ายคลิปเมนูอาหารเช้าหรือว่า breakfast นะมันจะมีกาแฟ ชา นม ฮ้อนนะเนาะ มี มีขนมปังปิ้งของฝรั่ง มีเนย มีแยมเนี่ยสู่เขา มีขนมปังอยู่เนี่ยนะ อันนี้ก็ติย่างขนมปัง ว่าแล้วอาย ปิ้งขนมปังเปิ้นไหม้สองแผ่นเด้อสู่เขา จวนเปิ้นมาสอน โอ้ถึงไหนอายถึงนั่น เนี่ยขนมปังเปิ้นไหม้สองแผ่น นั้นเราก็เดินมาดูว่าแม่เจ้านี่เปิ้นเตรียมอะหยังให้กิน ว่าไปมันก็มีนักขนาด อาหารไทย อาหารฝรั่งก็มี เมนูไข่ก็มี แต่คืนไข่นักก็จะมีไข่ทอดไข่ลวก มีแผวก๋วยเตี๋ยวเปิ้นสู่เขาเฮ้ย มีสปะสเปดเนี่ย อันนี้พ่อครัวเปิ้นประมาณเตี้ย เฮาก็รออยู่เนี่ย ระหว่างรอ เฮาก็ถ่ายคลิปให้สู่เขาได้ดู เมนูที่เฮาสั่งก็คือไข่ทอดสองแผ่น พร้อมขนมปังปิ้งสองแผ่นที่ไหม้ที่ว่าเนี่ย อาหารเช้านี่โรงแรมเปิ้นมีฮื้อเด้อ บ่ต้องเสี่ยงสตางค์สักบาท แต่เข้าใจว่ามันรวมที่ห้องพักละ <laughs> ภารกิจแม่เจ้าตอนแปดโมงเราจะต้องไปดูน้ำปะการังกับอีน้องนี่ ไปด้วยกันสองคนซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนกับว่าอีน้องนี้จะพร้อมกว่าเราตัว นั่งรถสองแถวกันไปสองคน แต่แต่ไปฮับคนอื่นแหมสิบคนนั่งอัดกันไป ต้าขึ้นเรือที่จะไปดูน้ำปะการังนี่เปิ้นฮ้องว่าบางเบ้านะสู่เขา หลังจากขึ้นเรือแล้วเปิ้นบอกว่าใช้เวลาชั่วโมงป๋าย ป๋ายเกือบสองชั่วโมงกว่าจะถึงที่ดำน้ำจุดแรก จุดแรกเราได้ดำน้ำแล้ว เกาะแรกก็คือเกาะยักษ์เล็กอีหว่า วันนี้มีดำน้ำสี่เกาะ เกาะแรกก็คือเกาะยักษ์เล็ก เกาะที่สองคือเกาะลัง เกาะที่สามก็คือเกาะยักษ์ใหญ่
ไม่มีก็คือหมด
และก็จบท้ายด้วยเกาะหวาย ภาพบรรยากาศทั้งสี่เกาะนี่
ทานก่อนได้เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวคนขึ้นมาเยอะ
มันก็งามอยู่ ใช้เวลาการดำน้ำนี่วันค่ำเด้อสู่เขาเด้อ เราออกจากโรงแรมตั้งแต่แปดโมง
อันนี้เกาะแรกนะนี่ เกาะยักษ์เกาะยักษ์
จนถึงเกือบห้าโมง แล้วก็ระหว่างเดินทางปิ๊ก มันจะมีเรื่องตื่นเต้นเด้อสู่เขา สู่เขาดูฝนปะ เหมือนฝนตกหนักขนาด ระหว่างล่องเรือปิ๊กฝนตกหนักขนาดเด้อ หลังจากจบภารกิจดำน้ำเสร็จแล้วก็จะต้องเสาะหาร้านกินข้าวแลง แลงนี้เรามาร้านเจ๊แหม่มซีฟู้ด
นี่ต้องสั่งต่างหากใช่ไหมครับ
อยู่บ่ไกลที่โรงแรมเราพัก
ต้องสั่งต่างหาก
อาหารร้านนี้เปิ้นมีกุ้ง
อ๋อ
มีปลาหมึก และก็มีหอยนางรมด้วยนะสู คืนนี้กินหมดนี่ถ้าจะไม่หลับได้นอนละ เมนูที่เราสั่งมันก็บ่ได้มีนัก มีต้มยำทะเล ข้าวผัดปลาหมึกย่าง กุ้งเผา หอยนางรมสดที่เราสั่งมา ที่แรกว่าของที่นี่เปิ้นจะขายแพง แต่ที่ที่ไหนได้บ่จ้าแพงเด้อสู่เขา ได้เวลาปิ๊กบ้านแล้ว ตอนนี้อยู่กลางทะเลเด้อสู่
ไป
มุ่ง
เขา
ไป
หน้าทางเหนือไปตามตราด ท่าเรืออ่าวธรรมชาติเกาะช้าง
เออไปทางไหนนี่ จี พี เอส นี่
ขับต่อไปบนตราด ท่าเรืออ่าวธรรมชาติเกาะช้างอีก ห้า กิโลเมตร
โอเคสิริเข้าใจแล้ว
พอถึงฝั่งเราก็เดินทางปิ๊กบ้านโดยสวัสดิภาพ